ดีค่ะ วันนี้แอมจะมาสอนวิธีการแต่งหน้าแบบใหม่ มาดูซิว่าตอนยังไม่ได้แต่ง กับตอน แต่งเสร็จแล้วต่างกันขนาดไหน ถ้ายังไงเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าวิธีการแต่งวันนี้เนี่ย แต่งยังไง <laughs> ไปเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ใส่คอนแทคเลนส์ เป็นลายนี้เลย สีเทา ลูกดี้สีเทา
จะไปกับแสงสี กับปีกที่สวย
ก็ อายแชโดว์สีน้ำตาลค่ะ อายแชโดว์สีขาวค่ะ
ในคืนที่ร้อนๆหัวใจไม่นอนสักที อารมณ์ที่ลึกๆยิ่งนานยิ่งใจไม่ดี อาจมีสักคืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน
แล้วต่อด้วยนี่เลย
เมื่อความรักยังเวียนวน
สีชมพูม่วง
หยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งแต้มหัวใจทั้งคืน
แล้วนี่ค่ะสีม่วง ม่วงนี้กับม่วงนี้ผสมกัน
อะไรที่ร้อนร้อนก็คงไม่กวนหัวใจ อะไรที่ลึกๆก็คงจะจางหายไป อาจมีสักคืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน เมื่อความรักยังเวียนวน
แฟลชมัสคาร่าค่ะ
หยดฝนก็ดูเราร้อน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อราตรี
ต่อไป
จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งแต้มหัวใจทั้งคืน อาจมี สักคืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน เมื่อความรักยังเวียนวน หยดฝนก็ดูเราร้อน
ตาของแก้มค่ะ
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งแต้มหัวใจทั้งคืน จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี
ก็ แก้มค่ะ
จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันแต่งแต้มหัวใจทั้งคืน
แป้งค่ะ เป็นของ Maybelline ค่ะ สีนูด เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงบ้างเอ่ย
Nobody wants to be alone. The heart beats happy when it has a place. And if it doesn't have a home.